สวัสดีครับ ชาวคุกกี้รันครับ หลังจากที่อยากได้มานานนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ไม่ใช่การสุ่มนะครับ ได้มาจากการส่งเรือนะครับ ส่งเรือทุกวันนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็เก็บอะไรนี่เก็บหอยห้าสีนะครับ สุดท้ายก็ได้นะครับ เก็บทุกวันทุกวันนะครับ เป็นเดือนเดือนเดือนกว่านะครับ กว่าจะได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ น่า น่าจะได้นะครับ ลองจิ้มดูครับ แต่มันต้องได้แล้วล่ะครับ ดูครับ จะได้ไหมไหนล่ะ กี่นางฟ้าทะเลอยู่ไหนจ๊ะ
바다는
นี่ครับ
언제나 흐 르고 있죠.
เป็นไงครับ มาแล้วครับ ท่านผู้ชม ชาวคุกกี้รันครับ กว่าจะได้มา
당신은 따뜻한 마음을 가지고 계시군요.
พยายามอยู่นานนะครับ ส่งเรือเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้ ส่งเรือเป็นเดือนเก็บหอยห้าสีนะครับ ในที่สุดก็ได้มานะครับ ดูที่พลังเริ่มต้นเท่าไหร่
평온한 수면 아래 흐르 는
สี่พันห้า นะครับ
물결.
กองกลางสายระเบิดนะครับ ความเสียหาย จากสายน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบเซน ความเสียหายจาก อะไรพวยน้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ skill สามวินาทีนะครับ ได้มาแล้วนะครับ พยายามอยู่เป็นเดือน เก็บหอมรอมริบอยู่เป็นเดือนนะครับ นี่นะครับ ได้มาจากการส่งเรือครับ นี่ครับ ส่งเรือทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็เก็บเนี่ย เก็บ หอยหลากสีนะครับ เก็บนะฮะพยายามเก็บทุกวันทุกวันนะครับ นี่ไข่มุกนะฮะน่าไข่มุกห้าสีนะครับ เก็บสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ในที่สุด ก็ได้มานะครับ เยี่ยมนะครับ ลองไป เล่นดูสิ เอาด่านน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่า คุกกี้ผมเพิ่งได้มานะฮะ ยังไม่ได้มีการอัพแต่อย่างใดนะครับ ลองเล่นเกมหนึ่งไปเลย ด่านหนึ่งไปเลย <laughs> นี่เลย เอาอะไรดีอะ เอาดิ นางฟ้าอยู่ไหน ขอเล่นด่านหนึ่งนะครับ เพราะว่านางฟ้ายังไม่ได้อัพนะครับ เอาแทนตัวไหนดี
바다의 힘을 보여드리 죠.
นี่เลยครับ กองกลางครับ เนื่องจากยังไม่ได้อัพนะครับ ก็เลยเล่นด่าน ขอเล่นด่าน ด่านหนึ่งก่อนนะครับ ด่านแรกๆนะครับ ด่าน episode หนึ่งนะครับ ลองดู skill มันให้เถอะครับ
이걸로 끝이다. 빛의 가호!
바다의 힘을
도망쳐 보시죠.
โอ้มันง่ายไปครับยังไม่เห็น skill นางฟ้าแล้วเอาใหม่เอาใหม่
잘 됐군 요.
ขอด่านห้าเลยด่านห้าเลยดีกว่าครับอยากดูครับเล่นนี่คืออยากดู skill นางฟ้าครับห้าขีดหนึ่งครับ episode ห้าขีดหนึ่งนะครับเล่นดู skill นะครับดูว่านางฟ้าจะเจ๋งขนาดไหนครับอืมนะ
이걸로 끝이 다.
바 다 의 힘 을
도 망쳐 보 시죠.
ยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งเลยนะครับดู skill ก่อนท็อปปิ้งยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะครับ
빛 의 가호! 이걸로 끝이다.
바 다의 힘을
นางฟ้าลุย
도망쳐 보시죠.
상쾌하게 가죠.
이걸로 끝이다. 빛의 가호!
สุดยอดจริงครับสมคำล่ำลือครับคุกกี้
바다의 힘을
นางฟ้าทะเลโอ้โหทั้งคลื่นทั้งยิง
그럼 이만.
สุดยอดนะครับผมลืมลูกกีดดำผมไปเลยแจ่มเนี่ยครับทีนี้ดันยังยากหน่อยดิเมื่อกี้ง่ายไปด่านเจ็ดไปเลยครับ episode เจ็ดนะครับดูดิคุกกี้ยังไม่ได้อัพนะครับนางฟ้ายังไม่ได้อัพเลยนะครับ
그리움이 파 도처럼 밀 려 오네요.
นี่ครับยังไม่ได้อัพยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับท็อปปิ้งก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ไปลุยกันเลย ดู skill เฉยๆนะครับ เล่นดู skill กัน สุดยอดครับ
바다의 힘을
บ้าโอ้โห
도망쳐 보시죠.
สมคำล่ำลือครับ เก่งจริงๆ
이걸로 끝이다.
อื้อหือ
바다의 힘을
พวก Kingdom Arena พวกมันชอบ
도망쳐 보시죠. 이걸로 끝이다.
ชอบมายิงผมครับ
빛의 가호!
เดี๋ยวนี้ต้องเจอแน่
바다의 힘을
도망쳐 보시죠.
โอ้ โอ้ พระเจ้า
승 리 연회는 준비됐겠지.
นางฟ้าทะเล สุดยอดจริงครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมส่งเรือบ่อยๆนะครับ นี่เลยส่งเรือนะครับ ส่งเรือก็จะได้ไข่มุกห้าสีนะครับ ไข่มุกห้าสีแล้วก็เรามาแลกนะครับ หินวิญญาณคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ สู้ๆครับ ใครที่ไม่ได้ก็สู้ๆครับ ผมขอจบรีวิว ยินดีต้อนรับคุกกี้นางฟ้าทะเล ตอนนี้แค่ไว้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมอัพ skill คุกกี้นางฟ้าทะเลก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกครับ อย่าลืมติดตาม